ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนอื่นๆ หรือคนรอบข้างชื่นชมคุณเรื่องอะไรนะครับ คนอื่นๆ ชื่นชมคุณเรื่องอะไรนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ Justice ใบแรกมาสักขนาดนี้รู้ละ รู้เลยแล้วใบที่ 2 Queen of Swords ราชินีดาบ รักความยุติธรรม 4 ถ้วย Four of Cups ไม่มีใครมาชนะใจคุณได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีเหตุผลมากเพียงพอ แล้วก็ 1 เหรียญ Ace of Pentacles 10 ไม้เท้า Ten of Wands คุณทำงานหนักด้วยหรือเปล่า แล้วก็ 4 ดาบ Four of Swords บางทีคุณก็เครียดเพราะคนอื่นนะ เก็บเรื่องคนอื่นมาคิด จะด้วยความรักความยุติธรรม หรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีก็แล้วแต่ 3 ไม้เท้า Three of Wands คุณมองการไกลนะครับThe Magician โอ้โห เป็นสายมูด้วยหรือเปล่า Nine of Cups 9 ถ้วย และ The Sun โอ้ไม่ธรรมดากองนี้ The Sun ไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คนรอบข้างคนอื่นๆ ชื่นชมคุณเรื่องอะไรนะ ชัดๆเลยจากใบแรก Justice มาแถมมีราชินีดาบ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมอย่างเห็นได้ชัด เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยความยุติธรรมมาโดยตลอด ทนเห็นอะไรที่บิดเบี้ยวผิดไปจากความเป็นจริง ผิดไปจากความถูกต้องไม่ได้ ผู้คนมักชอบมาปรึกษาคุณหรือมาขอให้คุณแนะนำมาขอคำแนะนำดีๆจากคุณอะไรประมาณนี้ เพราะเชื่อว่าคุณจะใช้ความยุติธรรมตัดสินให้ได้ หรือแม้แต่บางท่านอาจจะทำงานสายตรงทางนี้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม บางท่านอาจจะมีทำงานเป็นทนายเป็นนักกฎหมาย หรืออาชีพใดๆที่เกี่ยวข้องกับสายงานนี้โดยตรงเป็นไปได้นะครับ ที่มีกฎหมายอยู่ในมือเป็นไปได้นะบางท่านนะบางท่านนะ ส่วนท่านที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้โดยตรงก็คือมีนิสัยรักความยุติธรรมอยู่ในใจเลยเป็นคติประจำใจเลยว่าฉันยึดถือความถูกต้องประมาณนี้ ยึดถือความถูกต้องไม่พอคุณยังเป็นคนใจแกร่ง กล้าได้กล้าเสีย กล้าท้าชนกล้าเรียกว่ามีความกล้าเพื่อความถูกต้องคุณกล้ายืนยันสิทธิของคุณเพื่อความถูกต้องคุณกล้าใช้ความถูกต้องในแทบจะทุกๆสถานการณ์ไม่หวาดหวั่นหวั่นกลัวคู่ต่อสู้หรือคนที่คู่กรณีที่อยู่ตรงหน้าว่าจะเกิดเหตุใดๆหรือไม่คุณพร้อมที่จะใช้ความถูกต้องท้าชนนะบางทีมันอาจจะดูเสี่ยงอันตรายไปสักหน่อยถ้าบางอย่างเนี่ยเจรจากันดีๆหรือลอมชอมประนีประนอมกันได้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ซอฟต์ลงแต่คุณเลือกที่จะท้าชนมากกว่าก็อันนี้เป็นบุคลิกส่วนตัวของคุณนะครับผมไม่อาจไปก้าวล่วงได้แต่นี่คือสิ่งที่คนอื่นชื่นชมอยู่คนส่วนใหญ่ชื่นชมแหละถ้าจะมีคนไม่ชอบบ้างก็อาจจะเป็นคนที่เคยงัดข้อกับคุณแบบนี้แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาคุณแคร์คนที่เขาชื่นชมคุณก็พอนะครับแคร์คนที่แคร์คุณก็พอประมาณนี้ส่วนพวกที่เคยมีปัญหาพวกที่เคยงัดข้อกันไปก็อโหสิกรรมกันไปถ้ามันจบเรื่องราวไปแล้วอย่าไปคิดอะไรฝังใจมากมาย จะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆคุณมีโอกาสเครียดได้ง่ายเพราะเรื่องเก่าๆนะเครียดได้ง่ายเพราะเรื่องเก่าๆเรื่องที่ผ่านไปแล้วหรือเรื่องที่คาราคาซังหรือแม้แต่ปัญหาของคนอื่นคุณมีโอกาสที่จะเก็บปัญหาคนอื่นมาคิดบางทีคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีมีคนมาขอความช่วยเหลือแบบนี้คุณก็ให้คำปรึกษาเขาไปอย่างดีละแต่คุณยังเก็บปัญหาเหล่านั้นมาคิดต่อคุณยังมีการคิดกังวลติดตามผลว่าสิ่งที่คุณแนะนำคนเหล่านั้นไปจะได้ผลแค่ไหนอะไรแบบนี้ระวังความเครียดสักหน่อยนะครับ คุณเป็นคนที่เอาใจยากนิดนึงอันนี้ต้องพูดตามตรงตามหน้าไพ่เอาใจยากอาจจะฟังดูไม่ดีจะตีความอีกอย่างก็ได้ว่าเป็นคนที่ไม่สามารถมีใครมาหลอกเอาใจง่ายๆตีความอย่างนี้ก็ได้หมายความว่าคุณจะไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างใดๆใครที่เอาของขวัญของกำนันมาให้เพื่อจูงใจคุณให้ทำสิ่งใดๆบางอย่างจะยากมากแทบเป็นไปไม่ได้เลย คุณจะไม่หลงคารมคนไม่หลงของขวัญของกำนันใดๆนะ เรียกว่าติดสินบนคุณยากอ่ะถ้าคุณเป็นคนสายกฎหมายอยู่แล้วถือว่ามาถูกทางนะ หรือต่อให้คุณทำงานสายไหนก็แล้วแต่อุปนิสัยแบบนี้ดีอย่างหนึ่งว่าเราจะไม่ไปติดกรรมกับใครโดยง่ายๆหรือเราจะไม่ลุ่มหลงไปทำความผิดโดยง่ายนะครับเอาอกเอาใจยากก็จะโดนหลอกยากเช่นกันเป็นข้อดี คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆจากการยึดถือความถูกต้องของคุณเนี่ยแหละ ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นแต่ผู้ใหญ่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นการที่คุณยึดถือความถูกต้องมักทำให้คุณมีโชคมีลาภนะไม่จำเป็นต้องเป็นการเงินเสมอไปแต่บางทีโชคลาภมาในรูปแบบของการได้บริวารการได้ผู้ช่วยที่ดีการได้มิตรดีเพื่อนดีแบบนี้เป็นคนที่มีโชคดีอยู่เสมอตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ช่วยคนอื่นไว้เยอะพอตัวเองมีปัญหาบ้างก็มักจะมีใครก็ไม่รู้ยื่นมือเข้ามาช่วยหรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือมีเหตุให้ต้องแคล้วคลาดจากอันตรายมีความปลอดภัยเอาตัวรอดได้ทุกครั้งเลยก็ว่าได้นะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องแนะนำกันตรงๆ คือคุณอาจจะทำงานหนัก คุณเป็นคนจริงจังนะครับ อันนี้คนนอกเขามองมาเขาก็ชื่นชม แต่ถ้าจะแนะนำจริงๆแล้วอยากให้เพลาๆลงบ้างพักผ่อนบ้าง เพราะว่าระยะยาวมันอาจจะทำให้เสียสุขภาพได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าการทำงานหนักคือความสุขของฉันอันนี้ก็ไม่ว่ากัน เอาที่สะดวกสบายใจ คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีดังกล่าวนะครับ คุณมักจะไม่ได้มองอะไรแค่ตรงหน้า คุณจะมองการไกลอยู่เสมอ และสิ่งที่คุณคาดการณ์สิ่งที่คุณมองมักจะเป็นไปได้ มักจะใช้ได้จริงนะครับ ประมาณนี้ คุณถึงเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำใครต่อใครได้ดีเยี่ยม นะ คุณมีลางสังหรณ์หรือเปล่าคุณมีเซนส์หรือเปล่า เป็นสายมูหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณตัดสินใจทำหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแนะนำคนอื่นไป บางทีมันก็มาจากเซนส์ของคุณนะ บางทีคุณไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่คุณเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็แนะนำคนไปแบบนี้ แล้วมันก็มักจะเกิดขึ้นจริง มันมักจะใช้ได้จริงคำแนะนำของคุณหรือคำทำนายของคุณมักจะเป็นผล บางท่านอาจจะเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ได้ด้วยนะครับกองนี้นะบางท่านนะครับนะ แล้วก็9ถ้วย คุณเป็นคนที่เรียกว่านิยมความสมบูรณ์แบบพอสมควรใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นนะ การที่คุณจะลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณต้องมั่นใจแล้วว่าดี ถ้าคุณเป็นคนสร้างสรรค์ผลงาน กว่าที่คุณจะปล่อยผลงานได้ คุณต้องพิจารณาแล้วพิจารณาอีกว่ามันดีพอที่จะปล่อยออกสู่สายตาสาธารณชน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนชื่นชมคุณมาก นอกจากนิสัยส่วนตัวอันน่าเกรงขามของคุณแล้ว คุณยังเป็นคนเนียบนะครับ เป็นคนเนียบ เนียบในการทำงาน เนียบในทุกๆสิ่งที่คุณเกี่ยวข้อง คนก็ชื่นชมคุณมากเช่นกันนะครับ The Sun ออกมาปรากฏแบบนี้ The Sun ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ The Sun ในบริบทนี้ความหมายของกองนี้บ่งบอกชัดเจนว่า คุณเป็นแสงสว่างให้ใครได้หลายๆคน ก็แน่นอนล่ะครับนะจากบุคลิกลักษณะของคุณ การวางตัวของคุณนะ ความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวของคุณ การรักความยุติธรรมของคุณ การเป็นคนประณีตเป็นคนเนียบของคุณเอาจริงเอาจังของคุณ คุณได้ร่วมงานกับใครผู้ร่วมงานจะไม่ผิดหวัง คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับใคร คนที่เกี่ยวข้องจะไม่ผิดหวัง ใครมาปรึกษาคุณคนนั้นจะไม่ผิดหวัง ถ้าจะมีคนไม่ชอบคุณก็คือคนที่คุณงัดข้อด้วยโดยตรงเท่านั้นเองนะครับ The Sun มาขนาดนี้คุณคือแสงสว่างของผู้คนอย่างชัดเจน คนรอบข้างคนอื่นๆ ชื่นชมคุณในลักษณะที่คุณเป็นดังกล่าว เป็นตัวของตัวเองไว้แล้วดีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว แนะนำเพิ่มเติมนิดเดียวที่กล่าวไว้แล้วเมื่อกี้คือพักผ่อนบ้าง ลดความเครียดลงบ้าง แล้วชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ คุณกองที่1โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อ คนอื่นเขาชื่นชมคุณตรงไหนนะ คนอื่นๆ คนแวดล้อมคนรอบข้างเขาชื่นชมคุณตรงไหน คุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ ราชินีถ้วย Queen of Cups Strength โอ้โห น่ารักน่าทนุถนอม บุคลิกน่ารักเป็นที่รักด้วย The Lovers เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง 6 ถ้วย Six of Cups คุณเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกๆคนได้เลยนะ ไม่เกี่ยงเพศไม่เกี่ยงวัย แล้วก็ 5 ไม้เท้า Five of Wands มีคนชื่นชมคุณเยอะอยู่ มีคนอยากได้คุณเยอะนะเนี่ย แล้วก็โอ้โห The High Priestess คุณมีเสน่ห์ด้วยไม่ธรรมดา ในบางมุมคุณก็มีความลึกลับน่าค้นหา หรือมีความสามารถบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องสวยๆ งามๆ7ถ้วย Seven of Cups ผู้คนแวดล้อมคุณเยอะไปหมด คุณมีโอกาสดีๆ มากมาย แต่ก็ต้องเลือกดีๆ เพราะบางทีก็มีของไม่ดีปะปนมาบ้างเช่นกันนะครับ แต่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ คุณฉลาดมากพอ แล้วไม่ใช่ฉลาดอย่างเดียว ฉลาดและเฉลียวด้วย คุณมีความรอบคอบ มีสติปัญญาที่ดีนะครับ พิจารณาว่าอะไรควรไม่ควรได้ง่าย แล้วก็นี่ไง เด็กถือดาบ Page of Swords คุณมีกำแพงปกป้องตัวเองดีพอสมควร คุณหลอกยาก ไม่ได้กินคุณง่ายๆหรอกใครจะเข้ามารูปแบบไหนก็แล้วแต่คุณรู้ทันคนนะครับ แล้วก็สุดยอดเลย 6 ไม้เท้า Six of Wands ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนี่เป็นสิ่งที่คนอื่นชื่นชมคุณอยู่นะมาขยายความกันคุณกองที่ 2 นะครับ คุณกองที่ 2 สิ่งที่คนอื่นชื่นชมคุณอยู่นะครับนะ คนอื่นชื่นชมคุณเรื่องอะไรบอกเลยว่าอย่างแรกเลยคือสิ่งที่มองเห็นจากบุคลิกลักษณะภายนอกรูปร่างหน้าตา คุณมีโอกาสเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีมีความน่ารักอ่อนโยน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ดูได้หมด นี่คือพลังงานรวมนะครับ ความราชินีถ้วยคือความดูน่ารักดูอ่อนโยนดู friendly อะไรแบบนี้น่าทนุถนอมได้ในบางท่านนะครับนะStrength ออกมา คุณเป็นมิตรกับทุกคน คุณเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคน แม้แต่คนที่ทำไม่ค่อยดีกับคุณ คุณก็มักจะไม่คิดเอามาติดใจ ไม่คิดเล็กคิดน้อย หรืออโหสิกรรมให้ผู้อื่นได้โดยง่ายแบบนี้ คุณไม่ค่อยติดใจเอาความใครสักเท่าไหร่ ต่อให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน คุณก็พร้อมอภัย โอ้โห The Lovers ไม่แปลกใจเลยที่คุณจะเป็นที่รักของใครต่อใคร เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง เพราะคุณเป็นคน nice มาก เป็นคนใจดี เป็นคนที่ยินดีกับผู้อื่นอะไรแบบนี้ ไม่คิดอิจฉาใคร ไม่คิดรังแกใครก่อนอะไรแบบนี้ คุณเข้ากับใครก็ได้ทุกเพศทุกวัยไม่เกี่ยงเรียกว่าใครก็แล้วแต่ที่มารู้จักคุณสามารถเป็นเพื่อนคุณได้เป็นพี่เป็นน้องกับคุณได้อย่างไม่ขัดเขินนะ ประมาณนี้เลย 5 ไม้เท้า คุณมีเสน่ห์มากพอที่อยากจะมีคนอยากจะแย่งคุณมีคนอยากจะได้คุณจำนวนมาก แต่คุณอาจจะยังไม่ปักใจลงเอยกับใคร คุณยังพึงพอใจกับอิสระตอนนี้อยู่นะครับกรณีคุณคนโสดที่ยังไม่มีคู่นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วแปลว่าคุณวางตัวดีมาก ไม่ว่าคุณจะมีเสน่ห์ขนาดไหน มีคนอยากได้คุณเยอะแยะแค่ไหนคุณจะวางตัวดี ชัดเจนเลย ความมีเสน่ห์คุณทวีคูณมากๆ เพราะด้วยความลึกลับน่าค้นหาในบางแง่มุม และบางท่านอาจจะมีความสามารถพิเศษ หรือมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องความสวยๆงามๆแต่งตัวเก่งแต่งตัวเป็นอะไรแบบนี้ได้ ไม่ว่าคุณผู้ชายหรือผู้หญิงสามารถมีเซนส์ได้ความสวยๆงามๆได้หมดสำหรับคุณผู้ชายบางท่านที่มีเซนส์ในด้านความสวยความงาม การแต่งตัวอะไรแบบนี้คุณอาจจะแต่งตัวได้สุภาพ แต่งตัวได้เท่ ถูกต้องตามกาลเทศะแบบนี้ หรือรู้จักทำตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอแบบนี้ก็ได้ใบนี้ไม่ต้องไปแยกชายหญิงอย่างที่ผมกล่าวเสมอนะนี่คือพลังงานรวมนะ ความมีเสน่ห์ชัดๆคุณมักจะได้รับโอกาสที่ดี ไม่ว่าจากการวางตัวของคุณหรือจากรูปร่างหน้าตาของคุณบุคลิกภาพของคุณ คุณมักได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ มีคนยื่นข้อเสนอดีๆ มาให้มากมายและบ่อยๆซะด้วย เพียงแต่ว่าบางทีมันก็มีสิ่งไม่ดีปะปนมาบ้าง มีคำเตือนเล็กน้อยคือให้ระวังภาพลวงตานะ ระวังการเลือกผิด แต่คงไม่ต้องเตือนกันมากเพราะคุณรู้จักแยกแยะดี คุณฉลาดเฉลียว คุณรู้ดีว่าใครจะมาแบบไหน คุณอ่านคนออก คุณอ่านเกมขาด แล้วก็คุณระแวดระวังตัวอยู่เสมอ ไม่ใช้ชีวิตสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง คนจะหลอกคุณยากมาก คุณมีกำแพงป้องกันตัว คุณมีเซนส์บางอย่างในการปกป้องคุ้มครองตัวเอง แล้วก็คุณก็เรียกว่ามีความฉลาดเฉลียวดังกล่าวนะ ใครที่จะมาหลอกคุณ คุณรู้ทันหมดนะแน่นอนเลยครับ ไม่มีใครหลอกคุณได้ประมาณนี้ และคุณหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะหมดแทบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเป็นกิจกรรมเดี่ยวกิจกรรมกลุ่มทำเป็นหมู่คณะ หรือไปช่วยงานใครก็แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องไม่ผิดหวังแน่นอน คุณหยิบจับอะไรเป็นประสบความสำเร็จเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะมีอะไรที่ ไม่สำเร็จบ้างก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากปัจจัยแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์แบบนี้ทายให้อย่างนี้เลย เป็นคนน่ารักด้วยเก่งด้วย แล้วก็ฉลาดเฉลียวด้วยประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่คนอื่นเขาเห็นคุณ เป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณอยู่และชื่นชมคุณอยู่นะคุณกองที่ 2 ประมาณนี้ รักษาความน่ารักรักษาเสน่ห์ของคุณไว้รักษาความสามารถของคุณไว้ ยังไม่ต้องกังวลเรื่องความรักความสัมพันธ์ใด ๆ ตอนนี้อยู่ให้เป็นขวัญกำลังใจของคนแวดล้อมก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้คุณกองที่ 2 คนอื่นเขาชื่นชมคุณด้วยการที่คุณเป็นคุณดังกล่าวนั่นเองนะครับ คุณน่ารักและมีเสน่ห์มากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง 3 กันเลยนะครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อ คนอื่นชื่นชมคุณเรื่องอะไรคนอื่นคนแวดล้อมเขาชื่นชมชื่นชอบคุณตรงไหนยังไงนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห บันเทิงมาเชีย <laughs> The Star คุณมีความโดดเด่นนะ และ The Hermit บางมุมคุณก็มีความสงบส่วนตัว เรียกว่ารู้จักกาลเทศะสนุกก็ได้สงบก็ได้ทำนองนี้ แล้วก็Four of Pentacles สี่เหรียญ เอาจริงคุณค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงเลยนะ กอดตัวเองแน่นด้วย แต่มันเป็นข้อดี8เหรียญ Eight of Pentacles คุณเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดชอบในการพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงการ ส่งเสริมผู้อื่นเท่าที่เป็นไปได้ด้วย 8 ดาบ Eight of Swords แต่บางทีคุณก็เครียดเกินไปนะครับJudgment คุณเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เชื่อเรื่องเวรกรรม เชื่อเรื่องใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น และคุณจะไม่ยอมทำความผิดโดยเด็ดขาด The Hierophant คุณเป็นคนมีศีลมีธรรมประจำใจมากพอสมควร ถ้าไม่ถึงที่สุดไม่สุดวิสัย คุณจะไม่ทำความผิดใด ๆ และถ้าคุณทำผิดคุณจะรู้ตัวเองและหาทางแก้ไข7ดาบ Seven of Swords ชัดเจน ถ้าสิ่งใดผิดพลาดไปแล้วคุณจะพยายามหาทางแก้ไข หรือไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกประมาณนี้ และคุณจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเทาๆดำๆเด็ดขาด ดีงาม รู้แล้วกองนี้ The World ชัดเจน The World คือ complete ความสำเร็จหยิบจับอะไรก็สำเร็จและมักเป็นโชคดีของตัวเองและคนรอบข้าง โอเค คุณกองที่ 3 มาขยายความกันนะครับ คนอื่นชื่นชมคุณเรื่องอะไรหนึ่งเลยชัดๆเลย โดดเด้งมาใบแรกเลย คุณเป็นคนดูมีความสุขอะ มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส ดูบุคลิกน่าคบหาสดชื่น ทักคนโน้นทักคนนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไปทั่ว เป็นคนอัธยาศัยดี เป็นกันเองแบบนี้เป็นไปได้นี่คือความ The Fool ในเบื้องต้น คุณเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมของคุณโดดเด่นในกลุ่มของคุณนะครับ ไปไหนใครก็รู้จัก หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีคนกล่าวถึงคุณในแง่ดีบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หรือจะตีความอีกอย่างก็คือมีโอกาสที่จะเป็นคนหล่อคนสวยได้ด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับ คุณเป็นคนโดดเด่นน่ะ แต่คุณก็มีอีกบุคลิกหนึ่งที่มีความสงบในตัวเอง ทำให้คนเขาค่อนข้างยำเกรงคุณเกรงใจคุณพอสมควร เวลาคุณ friendly เวลาคุณใจดี เวลาคุณทักทายผู้คนคุณยิ้มแย้ม ผู้คนก็ยิ้มแย้มตามคุณ แต่เวลาคุณเข้าโหมด ครุ่นคิด หรือว่าใช้ความสงบเข้ามุมส่วนตัว ผู้คนก็จะเข้าใจว่าคุณเริ่มเข้าโลกส่วนตัวแล้วนะ คุณเริ่มใช้สมาธิแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ใช้สมองนั่งสมาธิ <laughs> อะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้เลย คุณมีโลกส่วนตัวพอสมควร คุณมักจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการพัฒนาความเติบโตของตัวเอง การพัฒนาชีวิต การพัฒนาตนเอง การพัฒนาชุมชน การพัฒนาคนแวดล้อมอะไรแบบนี้ คุณคิดดีให้ตัวเองและคุณคิดดีเผื่อคนอื่น คุณมักจะมีโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่คนเดียวเงียบๆบ้างในบางเวลา บางทีพบปะผู้คนเยอะแล้วสนุกสนานเยอะแล้ว พอกลับบ้านคุณก็ไม่อยากยุ่งใคร บางทีคุณอาจจะปิดโทรศัพท์ปิดบ้านไม่ติดต่อผู้คนเข้าโลกส่วนตัวอย่างแท้จริงได้นะครับ คุณแยกแยะเวลาส่วนรวมกับเวลาส่วนตัวออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับนะอย่างเด็ดขาดเลย มีคำเตือนนิดเดียวขออนุญาตแนะนำนิดเดียวว่าระวังความเครียด บางทีคุณอยากพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่บางทีคุณจะคิดมากคิด ยิบย่อยขออนุญาตนะครับไม่ได้ว่านะอันนี้ขออนุญาตแนะนำนะ คิดแบบว่าอย่างเช่น ข้อ 1 คุณจะต้องทำอะไรข้อ 2 อะไรสำคัญที่สุดข้อ 3 อะไรต้องทำก่อนหลังอะไรแบบนี้แล้วคุณจะมีแตกย่อยเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละข้อยิบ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 เลยว่าอันไหนควรทำไม่ทำอะไรก่อนหลังสำคัญความสำคัญกิจกรรมนี้ของคุณเองกิจกรรมนี้ของเพื่อนกิจกรรมนี้ของครอบครัวอะไรแบบนี้คุณจะ แจงรายละเอียดยิบย่อยมากในการลงมือทำอะไรสักอย่างซึ่งอาจจะนำพาความเครียดมาให้คุณได้หรือบางทีคุณแจงรายละเอียดลึกลงไปแล้วคุณไปเจอกับดักคุณไปเจอตอเข้าว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้มันยากกิจกรรมนี้มันไปต่อไม่ได้จะเอายังไงดีองค์ความรู้ไม่พอบุคลากรไม่พอทรัพยากรทรัพย์สินไม่พออะไรแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นรู้จักปล่อยวางบ้างคุณจะสบายใจขึ้นนะครับเอาจริงผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะความเครียดที่เห็นมันเป็นเรื่องชั่วคราวตัวตนคุณเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วนะแล้วก็วางตัวดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเครียดจะเป็นเรื่องชั่วคราวแต่ให้ระวังสักหน่อยเพราะบางทีแม้ความเครียดจะเป็นเรื่องชั่วคราวแต่ถ้าเครียดบ่อยๆเครียดสะสมอาจทำให้เสียสุขภาพได้ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคุณเชื่อว่าทำอะไรได้อย่างนั้นคุณเชื่อเรื่องกรรมเรื่องการกระทำคุณจะไม่ยอมทำผิดโดยเด็ดขาดถ้าคุณเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งไม่ดีไม่งามคุณจะถอยทันทีคุณจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรเทาๆดำๆคุณจะรู้ จากการใช้ชีวิตนะครับรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเอาตัวรอดได้ใครชวนไปทำอะไรไม่ดีคุณจะมีลางสังหรณ์บางอย่างคุณจะเอ๊ะในใจและคุณจะรู้เท่าทันคนไม่มีใครหลอกคุณได้ง่ายๆประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและคุณอยู่ในศีลในธรรมเป็นอย่างดีบางท่านชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยก็อย่างที่บอกกันแหละบางทีช่วยเหลือคนจนเครียดก็ระวังนิดหนึ่งนะครับระวังเสียสุขภาพอย่างไรก็แล้วแต่ในภาพรวมคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่งน้อยคนที่จะคิดทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองและเพื่อคนอื่นด้วยแบบนี้คุณเป็นคนที่บุคลิกภาพดีอยู่แล้วแล้วก็มีความบันเทิงร่าเริงใจอยู่แล้วคนส่วนใหญ่เห็นคุณมักชอบคุณอยู่แล้วถ้าจะมีคนไม่ชอบคุณบ้างหมั่นไส้คุณบ้างเป็นเรื่องปกติใครๆก็เจอเหมือนกันไม่ต้องไปใส่ใจนะครับให้ใส่ใจคนที่ชอบคุณก็เพียงพอแล้วคุณเป็นที่รักนับหน้าถือตาของผู้คนหลายท่านมีโอกาสมีชื่อเสียงได้ด้วยหรือมีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นไปได้นะใช้ชื่อเสียงใช้ความสามารถใช้ความสุขความลันลาความบันเทิงของคุณให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือผู้คนให้เต็มที่มันจะได้เรียกว่ามีประโยชน์ร่วมกันเราได้ดีด้วยเพื่อนได้ดีด้วยทุกคนต่างมีความสุขอยู่ในแวดล้อมของคนที่มีความสุขแบบนี้สังคมมันก็จะดีขึ้นโดยลำดับนะครับ The World มาผมหายห่วงเลยถึงคุณจะเครียดง่ายไปสักหน่อยแต่ในภาพรวมคุณยังเอาอยู่คุณยังดูแลตัวเองได้คุณยังดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดูแลเหตุการณ์จัดสรรเหตุการณ์ทุกอย่างควรปฏิบัติกับใครแบบไหนยังไงคุณยังเอาอยู่ได้นะครับประมาณนี้คุณกองที่3นี่คือสิ่งที่คนอื่นชื่นชอบคุณนะครับคุณมีความรื่นเริงบันเทิงใจเข้ากับผู้คนได้ง่ายมีรอยยิ้มยิ้มแย้มคุณดูมีความสุขสนุกสนานเข้ากับใครก็ได้แต่ในโหมดจริงจังคุณก็สามารถเป็นที่พึ่งให้หลายๆคนได้เช่นกันประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คนอื่นชื่นชมคุณอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปแล้วก็ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาในเวลาทำการนะครับ เที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ